แต่ว่าครัวอีสานเอามาจากเมืองไทยค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องชอบโหน่งชอบนัวจวดดอกกระเจียวกับตำหุ่งอืมช่างแซ่บสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครัวอีสานจะพามากินตำบักหุ่งลวกดอกกระเจียวค่ะพี่น้องแล้วก็ปลาขี้โกะแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ซุ่มข้าวเหนียวค่ะเอาว่างนี่ก่อนนะคะพี่น้องข้าวเหนียวขาวๆค่ะพี่น้องอันนี้ครัวอีสานเอามาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้อไม่มีครัวอีสานไม่ได้อันเพิ่นบ่ได้จ้างมาให้โฆษณาหรืออีหยังให้นะคะพี่น้องแต่อยากแนะนำให้พี่น้องที่อยู่ต่างแดนครัวอีสานไม่แน่ใจว่ามีขายบ่แต่คงจะไม่มีแต่ว่าครัวอีสานเอามาจากเมืองไทยค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องชื่อว่าเจเทยตัวแม่โฮมเมดจังซี่ไหมคะพี่น้องแซ่บแซ่บถ้าใครเบิ่งเด้อชอบโหน่งชอบนัวเนี่ยค่ะอันนี้ครัวอีสานเอามาจากขวดสามสามหรือสี่ขวดนี่ละน้องซื้อมาให้นะคะอันตำนี่ครกนี่ใส่แค่นี้นิดนึงไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ครัวอีสานจะเป็นคนที่บ่ใส่น้ำปลานะคะถ้าตำหุ่งคือปลาแดกขวดเดียวจบโอเคค่ะบ่เว้าหลายยายห่างมาจวดดอกกระเจียวกับตำหุ่งอืมอืมหืมเอออืมอืมอืมอันนี้คือคนผู้ใดว่ามักนงก็คือจะแบบว่าว่าเหม็นนะคะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากถ้าใครชอบนงนี่ก็คือเป๊ะเลยแล้วอืมอยู่อังกฤษครัวอีสานไม่เคยเจอนะอยู่บ้านเขาก็ไม่เคยเห็นน้องสาวสั่งมาให้ก่อนที่สิมาอังกฤษค่ะพี่น้องแทบอืมดูจังสิสั่งมาอีกเยอะๆเลยเดี๋ยวถ้าหมดเดี๋ยวสิให้น้องสั่งส่งมาให้อีกส่งมาจากบ้านเฮาอืมอืมไปบ้านเฮาบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยมาอังกฤษมาซื้อกินเอา <laughs> เราอยากหัวแซ่บคือเก่าแห้งแซ่บอืมกินยังก็บ่แล้วพี่น้องตำบักหุ่งต้นคนโลกิเลแซ่บอยู่ที่หน้าบ้าน ไข่ก็อย่ามาเคาะตอนนี้เด้อหอมแท้ๆ อืม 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 ถ้าใครยังไม่เคยเด้อค่ะเด้อสั่ง สั่งมากิน ขวด ขวดว่ามันห้าสิบบาทนึงบ่ค่ะพี่น้องอืม คิดว่านะเพราะว่า น้อง น้องสั่งให้นะคะก็ฉันก็ไม่แน่ใจ อืม อยากให้ชิมน้ำกันแซ่บๆอืม อยู่บ้านเรา อืม โอเคค่ะพี่น้องพอหอมปากหอมคอผู้ใช้มากินต่อก็อยากให้คลิปมันยาวเนาะโอเคค่ะ ใครอยากจิ้มกับไป สั่งมาจิ้มนะคะพี่น้อง เจเทยน้ำปลาร้าต้มสุกโหน่งนัวแซ่บ โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ